มาแล้วครับชุดในตำนานชุดที่สองนะครับหอคอย Booyah Day เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะแพง สักกี่เพชรนะครับผม เอ้ยแล้วก็มีนี้ด้วยท่าเต้น Booyah Top Up รับท่าใหม่แค่เติมแล้วก็ได้ท่าอุ้ย กิจกรรมมารัวๆนะครับผมช่วงนี้ว้าว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับรอบนี้มาพร้อมกิจกรรมใหม่ กิจกรรมดีๆเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้กิจกรรมนี้นะครับผมเสียกันไปเท่าไหร่คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับใครที่ต่ำกว่าพันเพชรก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยอยากรู้ว่าทุกคนเสียเท่าไหร่ นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมไหนก่อนดีกิจกรรมอันนี้ก่อนละกันนะครับ Booyah Top Up เป็นท่าทางอันนี้โอ้โห เท่เกินเท่เกินนี่ไง หยาดลิว โคตรเท่นะครับผมอย่างกับโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษเดี๋ยวดูอีกรอบ บับบับบับนี่ไง เอาจัดเอาจริงนะครับเพียงแค่เติมสามร้อยเพชรเราก็จะได้ท่านี้มาแล้วนะครับผมเติมแค่สามร้อยเพชรเองแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเติมกันนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ้ยเป็นกิจกรรม top up เหมือนกันเติมเก้าสิบเก้าเพชรนะครับได้เซตตัวนี้นะครับแต่เติมสี่ร้อยเพชรได้ชิ้นส่วนความทรงจำมาสี่ร้อยโอ้ย เอาอ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมชุดในตำนานกันดีกว่านะครับอยู่ตรงนี้โอ้โหโคตรเท่ นี่ไงนะครับผมอันนี้เหมือนการ์ตูนมากๆเลยอะชุดมันไม่ค่อยเท่เลยครับเอาจริงนะชุดมันไม่เท่ สำหรับผมนะแต่สิ่งที่เท่อะ ไม่รู้มันจะดูได้ปะวะ โอ้ดูไม่ได้ สำหรับผมไอ้ดวงตาไฟไฟอันเนี้ยนะครับเท่เดี๋ยวไปดูรายละเอียดชุดกันดีกว่า นี่นะครับอันนี้เป็นดวงตาของมันรู้สึกว่า เราสามารถเปลี่ยนสีดวงตาได้ ไหนไหนไหนนี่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 อันนี้นี่นี่ เนี่ยเห็นปะตาสีแดงอันเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการนะผมต้องการแค่ตามันจริงๆ ไม่อยากได้ตามันครับผมอยากได้ตาสี สีแดงเนี่ยเท่เท่เลยแล้วก็สีฟ้าแต่สีฟ้ามันมีอยู่แล้วใช่ไหมเออก็นั่นแหละ นะครับผมกิจกรรมมันก็แค่สะสมโทเค็นนะครับเป็นโทเค็นอันนี้รูปมังกรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้มันคือรูปอะไรนะครับครบห้าโทเค็นเราก็จะได้ ชุดเท่ๆชุดนี้มานะครับผม อันนี้เป็นไอวอลเฮ้ยไอวอลนี้สวยแปลกๆอยู่นะเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ ดูรางวัลทั้งหมดก่อนนะครับผมรางวัลทั้งหมดมีอะไรบ้างมีโทเค็นแน่นอนนะครับมีตะบองบูย่าไม่รู้ว่าเคยมาหรือยังนะครับแล้วก็ท่าเต้นยึกยือยึกยืออันนี้นะครับใครที่ยังไม่มีก็คุ้มเลยกิจกรรมอันนี้ นอกนั้นก็ เป็นขยะเช่นเคยแล้วก็สิ่งที่ดีก็คือเอามาย่อย สลายกลายเป็นรีไซเคิลได้นะครับผมก็อาจจะช่วยลดเพชรไปได้เยอะ นิดนึงนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันนะครับ สุ่มห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมสุ่มห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรเดี๋ยวเรา สุ่มได้สิบเอ็ดครั้งนะครับแต่ว่าก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็ไปทำสูตรเรากันดีกว่าแน่นอนนะครับเราจะใช้สูตรเตี๋ยวของเราเหมือนเดิมนะครับผมซึ่ง เอ่อผมไม่รู้มันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าแต่ว่าเราทำเพื่อความเท่นะครับผมนี่เราทำเพื่อความเท่ไปผมขอเอาดวงมาเททิ้งอันนี้ก่อนนะครับครับหนึ่ง สอง แล้วก็สิบ โอเคเราเอาดวงมา ทิ้งตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สิบเอ็ดครั้งนะครับผมยาวๆเลย ปั๊บ โอ้เอฟเฟกต์กด skill ย่างอ่ะอ่ะ ไม่ได้วะ <laughs> เปิดมาอันแรกก็ได้อาหารหมาเลยสภาพโอ้โห กดไปเลย สิบเอ็ดครั้งนะครับผม บอ ได้บัตร Weapon Royal ครั้งที่สาม ครั้งนี้ต้องได้แล้วแหละเนี่ยเห็นไหมเออ มันเป็นสูตรหลอกให้ตายใจได้สักอันสองอุ้ยได้ตะบองเพชรมาด้วย นะครับผมเป็นสูตรครับหลอกให้ตายใจสักอันสองอันแล้วจากนั้นก็เกลือนะครับผมกิจกรรมนี้ผมเดาเลยว่า สามพัน บวกจริง แต่ชุดมันเท่จริงนะครับหลายๆคนต้องการแน่นอนนะครับผมก็ ไป ไปกันเลยดีกว่า ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนาะ กดยาวๆเลยดีกว่าเนาะ ปึ๊บ เอ้ยได้มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เจ็ดร้อยเพชรแปดร้อย หนึ่งพันเพชรแล้วครับผม โอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรเราได้มา สามโทเค็นแล้วนะครับแล้วก็เรามีของรีไซเคิลอยู่ เอ่อค่อนข้างจะเยอะนะครับผมจะเอากล่องอะไรกลับบ้างนะครับผมเอาอันนี้ ของที่ยังไม่มีปืน skin ปืนที่ยังไม่มีแนะนำให้เอากลับเลยนะครับแล้วก็ ชิ้นส่วนความทรงจำมันไหนจริงๆผมอยากได้หมดเลยนะแต่ว่า เราเอาไปย่อยสลายดีกว่าเนาะส่งไปห้องแต่งตัวครับ แล้วก็กดยืนยัน นี่นอกนั้นเราก็จะเอาเป็น รีไซเคิลเป็นปุ๋ยให้กับเราเพื่อที่จะมาสุ่มครั้งต่อไปแบบนี้ ได้ว่ะ เฮ้ย สี่ครั้งนะ สี่ครั้งนะงงเออมันคงไม่ใจดีขนาดนั้นหรอกครับไปเราเอาอีกรอบนึง ได้ไหม ถ้าได้นี่ฮาเลยนะ <laughs> แต่มันไม่ได้ไง นี่ เลือกอีกครับ หมุน โอ้ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแวะไปเติมเพชรสักนิดสักหน่อยนะครับสัก หนึ่งพัน ก็ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วแหละ กลับมาแล้วนะครับผมไปใส่มาอีก หนึ่งพัน เพชรนะครับสุ่มได้อีกสิบรอบผมไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมนะครับไป เราไปกันไวๆเลยดีกว่าเนาะกดปึ๊บกดข้าม ผมจะสุ่มสักห้ารอบนะครับ สี่ ห้าอุ้ยได้พอดีเลย <laughs> ได้ร่มด้วยห้าอันได้พอดีนะครับเราเสียไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับผมวันนี้นะครับเราเสียไปทั้งหมด หนึ่งพั หกร้อย เพชรนะครับแจ่มแจ่ม very good เลย ชุดสวยนะครับทุกอย่างโอเคมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไป รับกันเลยดีกว่าส่งไปห้องแต่งตัวครับ นี่ อันแรก ในตัวอันที่สองเป็น skin โลโบนะครับผมยังไม่มีเหมือนกันอันที่สามเป็นหิน เอ่อเม็ดดราก้อนบอลนะครับอันที่สี่เป็น ไอซ์วอลอันนี้ สวยมาก นี่ bulletproof ด้วยกันกระสุนเนี่ย สวยจริงนะครับผมแล้วก็ อ่า ลองใช้หน่อยละกัน อันสุดท้ายที่เราต้องการ มาเลยครับพี่น้อง บอ นี่เลยเท่จัดนะครับเปิด แล้วเดี๋ยวเราอุ้ยนี่โอ้โหได้ของเยอะมาก <laughs> ได้ของโคตรเยอะ ปาบ ปาบมา แล้วก็ นี่ครับไม่ได้ท่าเต้นอันนี้ด้วยใช่ไหมเราก็กดรับไปครับ อันนี้ก็เหมือนกันโอ้โหได้ของโคตรเยอะแต่ตัวละครนี้ยังไม่มานะครับเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่เปิด เนาะเราเก็บไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราไปแต่งตัวที่เท่กันดีกว่า นี่ครับชุดระดับตำนานเวลากดเข้ามามันก็จะมีสองหน้าต่างแบบนี้ หน้าต่างแรกนี่สีเราเปลี่ยนได้แล้ว อ๋อ อย่างเอาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแต่งนะครับตรงนี้มาเราจะใส่หัวเดิมนะครับผมขอไม่ใส่หัวนั้นแล้วกันแล้วก็ ผ้าปิดปาก เราจะไม่ใส่แว่นนะครับเราจะใส่อันนี้แล้วก็ใส่เป็น นี่เป็นสีแดงเยลลู ยังเอา น้องๆ เอาจัดอันนี้เป็นสีแดงสวยป่ะ หยาดเร็ว โคตรเท่นะครับผมเนี่ย เอาจัดเอาจริง ใส่เป็นกางเกงอะไรได้บ้างนะครับผมใส่เป็นกางเกงอะไรแล้วมันจะเท่ โหผมไม่มีปีกนกแดงนะผมมีปีกนกแดงนะ เท่เลยครับ มานี่ใส่กางเกงกางเกงไฟแบบนี้ก็ใช้ได้ใช้ดี ใช้โดนเหมือนกัน นะครับผม นี่ นี่ไงอันนี้เป็นเสื้อของมันนะครับแต่ถ้าเราใส่กล้ามทอง ใส่กับกล้ามทอง นี่ไงโอ้เอาจัดผมบอกเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ชุดนั้นไปก่อนไม่ เราใส่สีแดง โอ้ เจดลู เอาจัดเดี๋ยวเราลองไปดูท่าทางกันดีกว่านะครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง เอ่อเราได้ท่านี้มา เย้ เฮียโคตรเอา เล่นแม่งโคตรเอาพูดเลย ย้ายเลยย้ายเลยย้ายมาแทนอันนี้เลยโอ้โหนี่เท่จริงเท่จริง เท่จริงนะเคิร์ฟผมเท่จริงนะเคิร์ฟเยอะๆบอกเลย แล้วก็ได้ท่าไหนบ้างนี่ท่ากลางปีกครับผม นี่ เจ๊ โอ้มีแต่ท่าเท่ๆว่ะ เอาว่ะ ใส่หมดครับ รออะไรล่ะ ใส่เบิร์ด เฮ้ไหนไหนลองซิลองซิ เจ๊เอาไว้หลบกระสุนนะนี้กูบอกเลย <laughs> อันนี้ไว้หลบกระสุนครับแต่เรามาดูกันชัดๆนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างอันนี้เป็นแอนิเมชันเปิดตัวนะครับผมนี่เวลาเราเข้าห้องเราก็ได้ท่านี้แหละ เนาะโคตรเท่แล้วก็สวมใส่ส่วนใดก็ได้เพื่อแสดงเอฟเฟกต์ในหน้าล็อบบี้อ๋อเราคือเลือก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 ใส่ชุดได้ นะครับแล้วก็เนี่ยท่าเมื่อกี้แหละที่มันมีมา แค่นี้นะครับผม กิจกรรมวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขออนุญาตขอตัวไปตัดคลิปก่อนเดี๋ยวจะไม่มีคนดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยว่าเสียเท่าไหร่ส่วนตัวผม หนึ่งพันหกร้อย เพชร เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ